ฉันผู้เข้าใจตลอดว่าตัวเองเป็นคนตื่นสาย และตอนนี้ฉันกำลังตามหา time zone ที่เหมาะกับการตื่นของฉัน Charlie's Vlog สวัสดีค่ะ วันนี้ฉันจะมารีวิวการต่อเครื่องของสายการบินชื่อดังแห่งหนึ่ง เรื่องรักฉันไม่มี แต่ตอนนี้ฉันขอเล่า story เรื่องยักษ์สุวรรณภูมิ ยักษ์ทั้ง 12 ตนนี้ได้จำลองจากวัดพระศรีรัตนศาสดาราม เพื่อเป็นสื่อให้ชาวต่างชาติที่มาเยือนแผ่นดินสยาม ได้สัมผัสกับอมตะศิลป์ของประเทศ ถึงฉันจะไม่ใช่ชาวต่างชาติ แต่ก็ไม่พลาดที่จะขอถ่ายรูปเช็ค เมื่อเราตรวจตารางบิน และได้โหลดกระเป๋าได้รับ boarding pass เรียบร้อยแล้ว ก็ถึงเวลาที่จะ adventure หา gate ที่เราจะบินต่อไป และนี่คือสิ่งที่ว้าวสำหรับฉันสนามบินของเรามี wireless charger เที่ยวบินของฉันตอนตี 3ตอนฉันขึ้นเครื่องรู้สึกง่วงนอนสงาบสงเงยมาก และนี่คือแสงแรกของฉันในวันนี้ ตอนนี้เราบินอยู่เหนือน่านฟ้าสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์เมืองหลวงของ UAE คืออาบูดาบีแต่ตอนนี้ฉันกำลัง landing สู่ดูไบเป็นเมืองที่ใหญ่ที่สุดของ UAE และฉันกำลังซ้อมเด็กน้อยเหล่านี้จะโยนกระเป๋าฉันไหมโอ้ฉัน appreciate มากสายการบินนี้ไม่โยนกระเป๋าของเราปลอดูไบเวลา time zone ช้ากว่าไทย3จากสนามบินต้นทางคุณได้ boarding pass 2ใบ ตอนนี้ใบที่ 2 จะได้ใช้งานแล้วตรวจหมายเลขเที่ยวบินและ gate number ที่จอมอนิเตอร์ จากนั้นคุณก็ได้เวลา adventure อีกและแล้วฉันก็ตามหาจนเจอ และนี่คือบรรยากาศของคนที่ไม่รู้จักกันจากทั่วโลกมานั่งจุ้มกันโอ้อะไรแวบๆการบินไทยรักคุณเท่าฟ้าที่สนามบินซูแต่ที่น่ามหัศจรรย์ใจไปกว่านั้นคือ ฉันเจอตมสวิตเซอร์แลนด์สามารถที่จะพูดภาษาไทยได้และฉันชื่นชมเขาไปเขาสแตมป์ให้อย่างไวมาก แต่oh my god สนามบินฝรั่งรอกระเป๋านานมาก ฉันผู้หาคลิปการเดินทางโดยรถไฟจากสนามบินซูริกไปที่บาเซิลไม่เจอ วันนี้ขอรีวิวเองก็แล้วกัน คุณสามารถซื้อตั๋วออนไลน์หรือว่ากดที่หน้าเครื่องก็ได้ เดินข้ามฝั่งมาที่อาคาร Airport Shopping ของสนามบินซูริก มีป้ายบอกทางไปที่ชั้นกลาง ตรวจตั๋วรถไฟเวลาการเดินทาง และปลายทางที่คุณเลือก จากนั้นก็4x100เข้าไปปรอถึงแม้ประเทศสวิตจะเป็นประเทศที่มีความปลอดภัยสูง แต่ก็มีนักท่องเที่ยวคนไทยหลายคนที่กระเป๋าสูญหายระหว่างนั่งรถไฟ ดังนั้นโปรดรักษากระเป๋าไว้ใกล้ตัว และความแข็งแรงของร่างกายก็ต้องมีเนื่องจากกระเป๋าเดินทางของเรา 30 กิโล และต่อจากนี้ไปขอให้คุณเพลิดเพลินกับวิวสองข้างทางเมืองสวิตเซอร์แลนด์ ณสถานีรถไฟบาเซิลมีป้าข้างบ้านคนหนึ่งได้ยินเสียงคนทะเลาะกัน และก็ทำท่าทีมาสูดอากาศแถวนี้ก่อน และที่น่าประหลาดใจไปกว่านั้น รถยนต์ในฝันของฉันเทสลาแท็กซี่ ฉันมองไปแล้วดูระบบขนส่งสาธารณะของเมืองนี้ มันช่างครอบคลุมทั่วถึงและเท่าเทียม เมื่อหันกลับไปมองบ้านเมืองของเราก็ได้แต่บอกว่าค่อยๆ ตามเข้ามานะ และแล้วฉันก็ค้นพบประเทศที่มี time zone ตรงกับไลฟ์สไตล์ที่เมืองไทยฉันตื่น 11 โมงเท่ากับสว่างของที่นี่ และฉันเข้านอนตอนตี 2เท่ากับ3ทุ่มของที่นี่ เมื่อมาอยู่ที่นี่ฉันกลายเป็นคนมีสุขภาพดีทางด้านการนอนคนหนึ่งเลยทีเดียว นี่คือสวนหลังบ้านพี่สาวฉันและต้นกล้วยมหัศจรรย์ เป็นต้นกล้วยที่สู้ชีวิตอยู่เมืองนอกมาหลายปี เขาเจอหิมะจนเขาอยากจะลาออกจากการเป็นกล้วยมาหลาย และความฝันของเขาคืออยากเป็นกล้วยอย่างสมบูรณ์แบบโดยการออกลูกตกหวี แต่ขอโทษทีถ้าเธอยังอยู่เมืองนี้เป็นไม้ประดับไปก่อนนะ เอาภาคกำลังมวนจบซ้ำขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม Charlie's Vlog สวัสดีค่ะ